สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเพจทีวีครับ วันนี้ผมก็จะมาฉลอง subscribe กันนะครับ
100 sub ยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย
100 sub แล้วนะ มา
เอ๊ะหวัดดีชาวโลก เออ เริ่มกินต้นหมาป่าแดง
นีบูรอสสินะ
ใช่
แบบ random name แล้วก็จะมาสุ่มกันว่าผมจะทำอะไร มา ครับ จะเริ่มสุ่มกันยัง สุ่มแล้ว
3 2
สุ่มแล้ว ทำบอกแค่แล้วให้หนึ่งคน โอ้ยเรื่องใหญ่แล้ว ไม่เป็นไร
ผมจะนับเนี่ยทำไม่เก่งนี่
ครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำให้แบบผมเนี่ยแหละง่ายๆ เอาไหม ไม่แน่ก็อาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ มา ก็พูดจริงๆนะครับว่าถึง100
อีวิชา
sub แล้ว ชิวเข้าชมกัน
ยำยำยำ
งำงำ
ห้ามช้า
ไหนเอ่ย
กำลังจะยิง ชอบ
นี่ครับ105 sub แล้ว อือหือ PNG คืออะไร ครับก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe channel ผมเลย และอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ